ครับเพื่อนๆวันนี้นะครับก็มาอีกแล้วนะครับอีกวันหนึ่งนะครับ <laughs> ช่วงนี้ก็เป็นฤดูการเก็บเห็ดนะครับมือนี้มากเหมือนตาเลยนะครับเพื่อนๆมึงนะครับ เห็ดตะไคร่นะครับงามๆนะครับเพื่อนๆนี่ โอ้มาอีกแล้วครับเพื่อนๆ เต็มตาเลยป่านนี้ เบิ่งดูครับงามๆงามนะครับงามขึ้นอย่างนะครับเพื่อนๆเนี่ย โอ้นะครับ เบิ่งเอาให้เพื่อนๆได้เบิ่งนี่ โอ้หลายเลยครับยายเพิ่นได้มาเนาะวังใดๆเนี่ยนะครับ โอ้ยเบิ่งดูครับ อยู่โคกบ้านเฮานี่กำลังออกหลายดีนะครับนี่พอดีพอนี่ดอกนี้ครับที่เด็ดครับเพื่อนๆโอ้ งามๆครับดอกนี้ โอ้ดอกนี้ไหมนะครับ เบิ่งครับ นี่ โอ้ยเต็มตาเลยครับเพื่อน โอ้ นี่ ดอกน้อยๆอยู่พุ่นครับทางใต้นะ โอ้ย กำลังออกหลายครับช่วงนี้นี่ดอกนั่นงามครับ โอ้นำมาฝากเพื่อนๆเด้อคิดเมนูซอยได้เด้อนี่นะครับ ได้เมนู ที่เด็ดนี่อย่างเนาะนี่นะเห็ดตะไคร่นี่ เห็ดตะไคร่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ มึงเนาะหาไม่มีอู้ มีอีกบ่ โอ้ย เดี๋ยวต้องเอาไปล่างนะครับเพื่อน ทำกินแซ่บนะครับ โอ้สิได้เฮ็ดหลายเมนูอยู่เนาะมื้อนี้ โอ้เห็ดมีแต่ดอกดีๆงามๆนะครับเบิ่งเบิ่ง โอ้นี่ขาใหญ่ ป๊าด เห็ดขาใหญ่ นะครับเพื่อนๆโอ้ โอ้ สุดยอดอีหลีนะครับเนี่ย เพื่อนเห็นบ่นี่เห็ดเพาะนะครับ โอ้ยงามอีหลีนะครับเห็ดเพาะก็ พอได้อยู่มีเห็ดละโงกน้อยอยู่ นี่ครับเห็ดละโงกน้อย ดอกหนึ่งนะครับ ดอกงามๆอยู่ครับแต่ก็มีเห็ดเพาะเนาะครับ คิดเมนูซอยได้เด้อครับเพื่อนๆนี่ ครับช่วงฤดูกาลเห็ดก็ได้เห็ดมานะครับ มื้อนี้ยายก็ได้เต็มตาเลยนะครับเพื่อนๆนี่ โอ้นะครับนำมาฝากเพื่อนๆเนาะใครชอบเห็ดก็ มา ชมด้วยกันนะครับ นี่ครับ โอ้ครับเพื่อนๆเนี่ย เต็มตาเลยนะครับ มันๆนะครับมื้อนี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดให้กำลังใจกดกระดิ่ง ให้กำลังใจมองมุมใหม่กับPrasert Th เด้อครับผมสำหรับวันนี้ลาไปด้วย เห็ดตะไคร่งามๆนะครับ สวัสดีครับ